สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android นะครับซึ่งก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับวันนี้ผมก็มีมือถือดีๆนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นมือถือค่าย Samsung ที่เพิ่งออกมาใหม่ในเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับมีความน่าสนใจมากนะครับโดยออกมาพร้อมกันคือมี Samsung Galaxy A ห้าสิบ แล้วก็ A สามสิบ นะครับแต่ว่าที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพคือจะเป็น Samsung Galaxy A สามสิบ นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปเดินดูนะครับที่ห้างแล้วก็ไปสะดุดตากับเจ้าตัว Samsung A สามสิบ รุ่นนี้มากนะครับซึ่งได้ไปลองจับแล้วก็ได้ลองดูเล่นนะครับซึ่งมีความสวยงามหน้าจอถือว่าสวยแล้วก็สุดยอดมากนะครับในราคาไม่ถึงหมื่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy A สามสิบ ตัวนี้มันมีสเปคอย่างไรแล้วก็มีราคาโปรโมชั่นที่เขากำลังจัดกันอย่างไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของสเปคแล้วก็ราคานะครับอยากฝากทุกท่านเหมือนเดิมเลยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับทั้งสองช่องนะครับทั้งช่อง iPhone แล้วก็ช่องนี้คือช่อง Android นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับชมก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับเราจะไปดูกันที่สเปคของ Samsung Galaxy A สามสิบ ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามีสเปคเป็นอย่างไรนะครับมีความน่าสนใจไหมมีความคุ้มค่าอย่างไรบ้างถ้าเราจะซื้อมาใช้นะครับโดยสเปคของ Galaxy A สามสิบ ตัวนี้นะครับมีหน้าจอใหญ่พอสมควรนะครับที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบจอ Super AMOLED นะครับมีความละเอียดถึง Full เอช ดี Plus เลยแล้วก็ ซี พี ยู ที่ให้มานะครับจะเป็น Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ นะครับแรมให้มาสี่กิกนะครับแล้วก็รอมหรือว่าความจุนี่ให้มา หกสิบสี่กิกนะครับสามารถรองรับ Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกในส่วนของกล้องหน้านะครับมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล f เท่ากับ สองจุดศูนย์ ส่วนกล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับโดยเลนส์หลักจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับมี f อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนอีกเลนส์จะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดสอง สามารถบันทึกวิดีโอได้ Full เอช ดี นะครับคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส แบตเตอรี่ให้มาจุใจเลยนะครับที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับชนิดของถาดซิมจะเป็น สอง ซิมนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง Micro เอส ดี card นะครับก็คือเป็น สาม สล็อตนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะนำเครื่องมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับโดยราคาเปิดตัวของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาในปัจจุบันนะครับนี่เป็นในส่วนของสเปคของ Samsung Galaxy A สามสิบ นะครับล่าสุดผมได้เช็คราคาแบบติดโปรนะครับทั้ง เอ ไอ เอส แล้วก็ True ยังไม่มีในเว็บไซต์นะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของค่าย ดี แท็ก นะครับได้ลงราคาไว้แล้วนะครับโดย Samsung Galaxy A สามสิบ ของค่าย ดี แท็ก นะครับจะมีอยู่ สอง โปรนะครับคือสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันกับเก้าสิบ บาทแต่ว่าในส่วนของถ้าท่านใช้ ดี แท็ก อยู่แล้วนะครับก็เป็นลูกค้า ดี แท็ก ประจำเนี่ยก็จะซื้อได้ราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถามว่าราคา สามพันห้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยต้องจ่ายล่วงหน้าเท่าไหร่นะครับเราก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับท่านใดที่ใช้ ดี แท็ก อยู่นะครับราคาจะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อคลิกเข้าไปดูที่ราคานะครับโปรเริ่มต้นที่เขาให้ท่านสมัครก็จะเป็นโปรรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก หนึ่งพัน บาทก็คือจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ สี่พันหกร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้า ดี แท็ก นะครับแต่ในคลิปนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับโดยในค่าย ดี แท็ก นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นเขาจะบอกว่ารองรับเฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก แล้วก็เครื่องจะถูกระงับหากค้างชำระค่าบริการนะครับตรงนี้สำคัญนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้วไม่จ่ายเนี่ยเขาจะล็อกซิมแล้วก็ล็อกเครื่องด้วยนะครับถ้าซื้อในราคา สองพันเก้าสิบ บาทของแบบย้ายค่ายนะครับโดยรายละเอียดในแบบย้ายค่ายนะครับ Samsung Galaxy A สามสิบ ก็จะมีอยู่ให้เลือกสามสีคือสีดำสีฟ้านะครับแล้วก็สีขาวนะครับซึ่งบอกตรงๆว่าสีฟ้าจะเป็นสีที่สวยมากนะครับอย่างที่ผมได้ถ่ายคลิปมาให้ท่านดูนะครับโดยเมื่อท่านเลือกสีได้แล้วท่านก็คลิกที่คำว่าถัดไปนะครับท่านก็จะมาเจอในส่วนของให้ท่านเลือกโปรนะครับราคา สองพันเก้าสิบ บาทท่านก็จะซื้อได้นะครับโดยเริ่มต้นโปรคือหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านก็คลิกเลือกที่ราคาเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกที่โปรนะครับโปรหกเก้าเก้าตัวนี้นะครับให้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมดยี่สิบกิกนะครับแล้วก็ให้โทรมาทุกเครือข่ายสามร้อยนาทีนะครับด้านล่างที่ท่านเห็นก็จะเป็นรายละเอียดนะครับคือราคาเครื่อง สองพันเก้าสิบ บาทแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทคือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับรวมจ่ายทั้งหมดก็จะเป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับเสร็จแล้วท่านก็คลิกที่คำว่าถัดไปนะครับท่านก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับเป็นหน้าสรุปรายการสินค้านะครับก็คือโทรศัพท์ที่ท่านซื้อนะครับ Samsung Galaxy A สามสิบ ราคา สองพันเก้าสิบ บาทแล้วก็โปรที่ท่านเลือกคือโปรหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับด้านขวาก็จะเป็นสรุปข้อมูลคำสั่งซื้อท่านต้องจ่ายทั้งหมดก็คือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับก็คลิกที่คำว่าถัดไปเหมือนเดิมนะครับก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายในการให้ทุกท่านกรอกในส่วนของรายละเอียดส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับเมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปท่านก็จะรอทางด้าน ดี แท็ก ติดต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนย้ายค่ายออนไลน์ก็มีแค่สี่ขั้นตอนอย่างที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้นะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ราคาหรือว่าทิ้งลิงก์การซื้อเครื่องนี้ไว้ใต้คลิปนะครับท่านจะได้เข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของ Samsung Galaxy A สามสิบ ที่ผมได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับทั้งเครื่องแล้วก็โปรล่าสุดนะครับราคาเครื่องเปล่าจะขายอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าท่านซื้อติดโปรก็ถือว่า save ได้เยอะนะครับถามว่าซื้อติดโปรเหมาะกับใครเหมาะกับหลายท่านที่ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับแต่ถ้าท่านไม่สะดวกในการติดโปรหรือว่าติดสัญญาท่านก็สามารถไปซื้อแบบเครื่องเปล่าได้นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับในการที่จะซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบ ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับซึ่งผมการันตีได้เลยว่าเป็นมือถือที่น่าใช้มากนะครับจอสวยกล้องสวยนะครับแล้วก็จอใหญ่เหมาะกับท่านที่ชอบในแบรนด์ Samsung นะครับรุ่นนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับถ้าท่านไหนสนใจจะลองไป เล่นดูที่ช็อปของ Samsung หรือว่าที่บูธของ เอ ไอ เอส ทู แล้วก็ ดี แท็ก ได้นะครับ หรือว่าจะลองไปเล่นที่ร้านมือถือดูนะครับ ว่ามีความสวยอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ